สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาชมสวนนะคะ แล้วไปดูผักที่เราเพาะไว้นะ หลังจากนั้นเราก็มาทำยำทานกันนะคะ ดอกสีม่วงที่เห็นอยู่นี้คือดอกไอริสนะคะ ที่บ้านเราก็ประมาณว่า ดอกพุทธรักษาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันอยู่ในตระกูลเดียวกันเนาะ ขุดเอามาจากด้านขวามือเนาะ มาปลูกซ้ายมือ เพราะว่าตรงนี้เขาไม่มีแดดนะ แล้วก็ดอกนี้เขาก็จะออกดอกครั้งเดียวต่อปีเนาะ เขาออกเร็ว ก็ไม่จำเป็นต้องมีแดดมากเนาะ ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้แหละนะ ส่วนนี้ก็ดอกโคลัมเบียเนาะ เขายังอยู่กับเรา ก็เลยเอาลงมาให้ดูอีกนะคะ เขายังสวยสะพรั่งอยู่เนาะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ดูแมลงภู่ผึ้งเขาตอมดอกไม้กันนะ มาเรามาดูผักกันเลยนะคะ ขึ้นแล้วนะ แต่เพาะเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ แต่ก็ดีใจนะ เขาขึ้นมาเนาะ สองกระถางเลย ส่วนกระถางฝั่งนู้นก็ยังไม่ขึ้นเลยเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย ขึ้นยากจัง มีแต่ดอกไม้ขึ้นนะ ยังไม่ขึ้นก็คอยดูไปนะคะ เรามาทำอาหารกันเลยนะคะ วันนี้ยำนะคะ อาหารแบบไทยๆ แต่รสชาติจี๊ดจ๊าดสะใจนะคะ ยำกันเลยนะคะ ก็มีหมูยอฝรั่งเนาะ หมูสับนะคะ แล้วก็ผักอีกอย่างที่เห็นนี่นะ เอาหม้อตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำนิดนึง แล้วเอาหมูยอที่เราหั่นแล้ว ไปรวนนะคะ ให้เขาฟูนะ เสร็จแล้วเอาออกก็ใส่หมูสับเข้าไปเลยนะคะ รวนให้สุกให้เรียบร้อย น้ำกระเทียมดองกับน้ำปลานะคะ พี่ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ใส่น้ำตาลนะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ บีบไปให้หมดเลยเนาะ แล้วใส่พริกนะ เป็นน้ำยำนะคะ เรามาปรุงกันเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างเข้าไปนะคะ น้ำยำเติมเข้าไปตามความชอบนะคะ รสจัดรสจืดก็แล้วแต่นะ ไม่ต้องเติมหมดเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ยำอร่อยอร่อยรสชาติสะใจนะคะ วันนี้เราทานกับขนมปังเนาะ อร่อยเหมือนกันค่ะ มาชิมด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ